ราคาที่ดินโดยเฉลี่ยก็อาจจะขึ้นปีละประมาณ 2-3% แต่นี้เราพูดถึงราคาซื้อขายนะคะ ไม่ใช่ราคาประเมินของราชการนะคะ ถึงแม้มีโควิดเนี่ยราคาที่ดินประเทศไทยก็ไม่ค่อยลงอะค่ะ โดยเฉพาะใน location ที่ดีๆ อาจจะต่อรองกันได้ง่ายขึ้น Developer ที่สร้างตึกเสร็จใหม่ๆ และมีความกังวลในช่วงแรกว่า เอ๊ะ เราจะมีสต็อกเหลืออยู่มากๆนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนในระดับหนึ่งที่ค่อยๆซื้อค่อยๆเก็บคอนโดใน location ดีๆ สุขุมวิท อโศก ทองหล่อ อันเนี้ยมันหายไปเยอะเลยอะค่ะ แทบจะไม่ค่อยเหลือ segment ที่ขายดีก็ประมาณ 10 ล้านถึง 15 ล้านนะคะ
โดยเฉลี่ยแล้วผ่านไปสักประมาณระยะเวลาเท่าไหร่ที่ราคาที่ดินเนี่ยถึงจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ
ในสถิติเนี่ยปกติถ้าไม่มีโควิดนะคะ ถึงแม้มีโควิดเนี่ยราคาที่ดินประเทศไทยก็ไม่ค่อยลงอะค่ะ ที่มีการซื้อขายกัน อาจจะต่อรองกันได้ง่ายขึ้น ในเรื่อง condition ง่ายขึ้นกับผู้จะขาย แต่ราคาก็ไม่ได้ลงเลยอะนะคะ โดยเฉพาะใน location ที่ดีๆ ส่วนใหญ่เนี่ยทาง JLL หรือพี่จะทำ location ที่อยู่ในเมืองที่เรียกว่า Central Business Area ที่อยู่ตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียว เฟสแรกนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือสุขุมวิท เพลินจิตสีลม สาทร ไปจนถึงพญาไทพหลโยธิน พวกนี้เนี่ยพื้นที่ที่จะมีโอกาสนำมาพัฒนาโครงการใหญ่เนี่ยที่มีพื้นที่1ไร่ขึ้นไป หาได้ยากมากๆเลยนะคะ
และราคาก็สูงมาก
และราคาก็สูงมาก แล้วก็ไม่ได้เห็นราคาที่ หยุดการขึ้นราคาเลย อาจจะหยุดในช่วงโควิด แต่พออย่างปีนี้เราเปิดรับนักท่องเที่ยวเศรษฐกิจเราเริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้น ก็เริ่มที่จะมีการซื้อขาย เริ่มจะมีการพัฒนาอสังหา ราคาที่ดินก็เริ่มที่จะคึกคักขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถามว่า โดยปกติเนี่ยก่อนโควิด ราคาที่ดิน ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยที่พูดโดยเฉลี่ยก็อาจจะขึ้นปีละประมาณ 2-3%
ต่อปีนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ แต่นี้เราพูดถึงราคาซื้อขายนะคะ ไม่ใช่ราคาประเมินของราชการนะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าราคาปรับขึ้นตลอดยิ่งในพื้นที่นั้นๆมีการพัฒนาพื้นที่
การที่ที่ดินน่ะจะมีศักยภาพในการพัฒนาเนี่ยมันก็จะต้องมี infrastructure ระบบการขนส่งมวลชนที่ดี รถไฟฟ้ามา มีศูนย์การค้า ถ้าที่ไหนเนี่ยอย่างศูนย์การค้าห้างเซ็นทรัลไปขึ้น เดอะมอลล์ไปขึ้น ฟิวเจอร์พาร์คไปขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ บริเวณนั้นคึกคักขึ้นพอคึกคักเนี่ยก็จะเกิด activity คนก็อยากจะมาอยู่อาจจะมีคอนโดมีบ้านที่อยู่อาศัยมากขึ้นนะคะแล้วต่อไปก็อาจจะมี
ค่ะ
service apartment มีอพาร์ตเมนต์มีโรงแรม
ทุกอย่างก็จะตามมา
ใช่ค่ะ
งั้นการเล็งทำเลให้ดีๆอันนี้สำคัญมากกับการปรับขึ้นของราคาอสังหา
มี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก่อนอื่นก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลประกาศว่าเราจะทำรถไฟฟ้าใช่ไหมคะเราก็เล็งแล้วว่าเอ๊ะสายไหนสถานีอยู่ตรงไหนเราต้องพยายามที่จะซื้อที่ดิน
ค่ะ
ที่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าเกิน500เมตร
อืม
อย่างถ้าเป็น optimum ก็คือไม่เกิน300เมตร100เมตร200เมตรนี่สุดยอดนะคะแต่ราคามันก็จะแพงฉะนั้นเราอาจจะ มีเทคนิคในการซื้อที่ดินที่ใกล้สถานีนะคะอาจจะไม่ได้อยู่บนถนนหลักแต่อาจจะไปซ่อนตัวอยู่ในก้างปลาข้างในอะค่ะ
ค่ะ อืม
ที่เป็นซอยย่อยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะพัฒนา อพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมซึ่งสามารถที่จะเดินได้แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นศูนย์การค้ามีโรงพยาบาลมีโรงแรมมีสถานศึกษา มีโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ทำให้บริเวณนั้นคึกคักมันก็จะมี demand ในการที่จะมีโอกาสที่เราจะปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้น
ปีหน้าตลาดอสังหาจะเป็นยังไงคะ
ปีนี้เพิ่ง quarter หนึ่งนะคะ <laughs> quarter หนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจไทยเราก็มีแนวโน้มว่าเราเจริญเติบโตที่ดีขึ้นแต่ก็ยังบอบบางอยู่เพราะว่าเราเริ่มฟื้นจากโควิดนะคะโชคดีที่เราต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาฉะนั้นเนี่ยตลาดที่ดูแล้วจะคึกคักแล้วก็มีอนาคตที่เราให้ความหวังมากก็คือโรงแรมตลาดท่องเที่ยวนะคะโรงแรมก็ค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็เห็นว่าADR คือ average day rate ก็เริ่มที่จะดีขึ้น occupancy rate ก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่า supply จำนวนโรงแรมเนี่ยในกรุงเทพก็ยังมีเยอะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าคงต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวอีกระยะหนึ่งนะคะมันอาจจะไม่ได้ปุบปับแบบกลับไปเหมือนก่อนโควิดในปี 2019 ส่วนตลาดออฟฟิศที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงโควิดตลาดออฟฟิศเนี่ยเราได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับตลาด segment อื่นของอสังหานะคะโรงแรมเนี่ยโควิดได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยคอนโดก็ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงโควิดนะคนอยากจะซื้อบ้านฉะนั้นเราจะเห็นว่าบ้านเนี่ยขายดีมากเพราะคนอยากจะมีบริเวณ work from home study from home นะคะทำงานออนไลน์กันก็สามารถก็อยากจะมี บ้านของตัวเองนะคะคอนโดก็ขายดีขึ้นแต่ว่าเป็นคอนโดที่มียูนิตที่ต้องการบริเวณที่มากขึ้นนะคะก็คือซื้อเพื่ออยู่เองฉะนั้นในช่วง2ปีในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย developer ที่สร้างตึกเสร็จใหม่ๆและมีความกังวลในช่วงแรกว่าเอ๊ะเราจะมีสต็อกเหลืออยู่มากๆนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยเป็นคนไทย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดน้อยก็จะมีกลุ่มคนในระดับหนึ่งที่ค่อยๆซื้อค่อยๆเก็บคอนโดใน location ดีๆ จนตอนนี้สต็อกที่มีอยู่ในตึกใหม่ๆใน location ดีๆ สุขุมวิทอโศกทองหล่ออันเนี้ยมันหายไปเยอะเลยอะค่ะแทบจะไม่ค่อยเหลือ
rate ราคาของคอนโดใน location ในทำเลประมาณนี้เนี่ย เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ 200,000 บวกจนถึง 300,000 นะคะ
ต่อ
ต่อตารางเมตรค่ะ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 
ต่อตารางเมตร เพราะฉะนั้นราคาต่อห้องไซส์อยู่คนเดียว
ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านถึง 20 ล้านนะคะ อันนี้ก็ segment ที่ขายดีก็ประมาณ 10 ล้านถึง 15 ล้านนะคะ บางทีเขาซื้อเพื่อให้ลูกเนี่ยอยู่ในเมืองแล้วขึ้นรถไฟฟ้าไปเรียน ได้อะนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอยู่เพื่อสะดวกในการทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปอยู่บ้าน มีบริเวณสามารถไปทำสวนปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ที่ตัวเองชอบได้นะคะ
ก็เลยเป็นไลฟ์สไตล์ลักษณะนั้นในการซื้อเก็บหรือว่าซื้อเพื่อการอยู่อาศัยหรือเก็งกำไร
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะในช่วงโควิดอาจจะซื้อเพื่ออยู่ตอนนี้เนี่ยโควิดเริ่มที่จะคลี่คลายตลาดเช่าก็เริ่มจะกลับมาเขาก็อาจจะกลายเป็นจากการที่
ค่ะ
เคยอยู่เองก็อาจจะปล่อยเช่าก็ได้ค่ะถ้าเราอยู่ใน location ที่มี demand มีความต้องการในการเช่าเยอะเราก็สามารถปล่อยเช่าได้แล้วนะคะตอนนี้ราคาค่าเช่าก็เห็นว่าปรับตัวขึ้นนะคะจากช่วงโควิด
จะได้เห็นความขยับตัวแล้วก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นค่ะของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็การลงทุนในด้านนี้แต่ใครที่สนใจค่ะอยากจะรู้เคล็ดลับในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แต่ละประเภทต้องติดตามต่อใน EP หน้านะคะ